ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับโบนัสภาพนิ่งนะครับ บางคนก็ได้เยอะได้มาก บางคนได้คูณ 2 คูณ 3 นะครับ และล่าสุดโบนัสจากคลิป Reels เห็นไหมครับ ถ้าเราได้รับเงินจาก Facebook นะครับในคลิป Reels ได้รับทุกเดือนทุกเดือน 100 หรือ 300 อะไรก็แล้วแต่ต่อเหรียญอย่างเงี้ย ระบบก็จะประมวลผลโบนัสตามสัดส่วนให้เราอย่างเช่นในกรณีนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างว่าอย่างเช่นคือ 20 พฤษภาคมถึง 20 มิถุนายนอย่างเงี้ย 30 วันใช่ไหมถ้าคุณทำเหรียญได้ประมาณ 1,000 มากกว่าเท่าเดิมอย่างเงี้ยเขาก็จะคูณให้เรามากกว่าเดิม ฉะนั้นแล้วเขากระตุ้นการตลาดให้เรากลับมาสู่จุดเดิม อย่างเช่นคือ 3 เดือนล่าสุดที่นะครับหลายๆคนถูกจำกัดการสร้างรายได้ในคลิปสั้น หรือในคลิป Reels ที่เราใส่เพลงที่ติดกระแสกันเยอะ โดนจำกัดการสร้างรายได้เขาแตกหนีกระเจิงไปที่แพลตฟอร์มอื่น แดงดำอย่างเงี้ยคือ Facebook เขาเลยเจาะกลุ่มตลาดกับคนเดิมกลับมาสร้างรายได้กลับมาที่จุดเดิมฉะนั้นแล้วเขาให้โบนัส อย่างเช่นในกรณีนี้นะครับที่ทักผมมาบอกว่าพี่หนูโดนจำกัดการสร้างรายได้ แต่ทำไมหนูได้โบนัสในคลิป Reels ได้เยอะเลยนะ200 กว่าเหรียญแต่ทำไม หนูยังไม่ได้ถอนเลยเพราะว่าหนูจำกัดการสร้างรายได้ตั้งแต่ 3 เดือนหนูยังแก้ไขไม่หายฉะนั้นแล้วเราต้องแก้ไขเครื่องมือของเราให้เขียวปกติกลับมาปกติ ถึงเราจะ ได้เงินหรือ Facebook เขาจะโอนเงินให้เรา หรือถ้าเราแก้ไขไม่หายระบบ นะครับจะอยู่คงอยู่ไว้นานในเหรียญนั้นคือ 6 เดือนนะฉะนั้นแล้วเราต้องแก้ไขให้หายโบนัสไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือคลิปสั้นณตอนนี้นะครับมันเป็นระบบหรือเป็นกลไกการตลาดนะครับดึงดูดให้คนกลับมาเล่น Facebook เหมือนเดิม ก็แสดงความยินดีด้วยแต่ใครที่ยังไม่ได้แล้วทำไมถึงจะได้ทุกอย่างนะครับใครที่เล่นมาก่อนเราหรือเขาทำมาก่อนเราเนี่ยนะครับเป็นเรื่องปกติฉะนั้นแล้วเราก็ทำไปปกตินะไม่ต้องไปเร่งเหมือนเขา อย่างเช่นภาพนิ่งได้คูณ2คูณ3คนอื่นเขาเล่นมาก่อนเขามีการเข้าถึงมากกว่าเรา เราก็ลงปกติ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ตั้งค่าเราก็ลงปกติเล่นปกติคลิป Reels เหมือนกัน แต่ถ้าใครยังไม่เคยได้รับเงินจากคลิป Reels เนี่ยนะครับเราก็พยายาม สร้างสรรค์คอนเทนต์ออกมาให้มีคุณภาพทำไปเรื่อยๆนะครับเป็นการกระตุ้นแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมากก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ